นะครับ ก็มาวิ่งนะครับเนาะมาส่องกันนะครับนี่ วับแรกนะครับนี่ เห็นไหมครับ ความเก่านะครับ แล้วก็นี่นะครับ ความเหี่ยวนะครับเนาะการเดือดของ โลหะนะครับผม แล้วก็ ดูนะครับเนาะตามผิวเลยนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนะฝังนะครับเนี่ย ดำๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับ แล้วก็น้ำทองสนิมนะครับ โลหะเก่านะครับ โลหะไม่สดแล้วเห็นไหมครับ โลหะมีอายุนะครับ แล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังดำๆเลยนะบริเวณนี้ ขอบนะครับเนาะมีตะไบเก็บงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนะ หลังราวเทียนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ตะไบละเอียด